สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเพจเรียนบัญชีกันนะนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของสมการ บัญชีไปแล้ว แล้วก็หลักการบัญชีคู่ไปแล้ว วันนี้เราจะทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป แต่ก่อนที่เราจะทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป เราจะมาเรียนรู้เรื่องของวงจรบัญชีกันก่อน นะคะ ซึ่งวงจรบัญชีอะค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการที่เราได้รายการค้ามานะคะ เราได้รายการค้ามาเราก็มาทำการวิเคราะห์รายการค้า เช่นหนูเดินไปเซเว่นนะคะ พวกคุณเดินไปเซเว่นไปซื้อของ คุณได้อะไรล่ะ คุณก็ได้สิ่งของมา ได้เป็นสินค้ามา แล้วเป็นยังไงคะ ได้เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มมา เสียแต่คุณเสียเงินไป ฉะนั้นคุณได้อะไร ได้ อาหารใช่ไหมคะ อาหารเป็นค่าใช้จ่าย แต่คุณสูญเสียอะไรคะ สูญเสียเงิน ซึ่งเงินเป็นสินทรัพย์ นี่คือการวิเคราะห์รายการค้า หลังจากที่คุณวิเคราะห์รายการค้าไปแล้วค่ะ เราก็จะทำการ บันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปตามหลักการบัญชีคู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ยังผ่านไปบัญชีอะไรคะ หลังจากผ่านรายการยังสมุดรายวันทั่วไปแล้ว เราก็จะผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ เพื่อหายอดคงเหลือของแต่ละบัญชีว่ามียอดคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะไปทำงบทดลอง งบทดลองเนี่ยค่ะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องว่าการบันทึกบัญชีที่ผ่านมาค่ะ เราทำการบันทึกบัญชีถูกต้องหรือเปล่า ถ้าบันทึกบัญชีถูกต้องยอดเด เอ่อ เขาเรียกว่ายอดคงเหลือนะคะ ทั้งด้านเดบิตและเครดิตจะต้องเท่ากัน หลังจากนั้นค่ะขั้นที่สี่เราจะทำการบันทึกทำการปรับปรุงรายการ ซึ่งการปรับปรุงรายการนะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายบางตัว หรือรายได้บางตัวที่เกิดขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้รับเงิน หรือเรายังไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการปรับปรุงบัญชี รวมถึงค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาก็คือสิ่งเราใช้สินทรัพย์ไปแล้วนะคะ สินทรัพย์นั้นเกิดเสื่อมสภาพ ฉะนั้นเราจะถือว่ามันเป็นค่าเสื่อมเสื่อมราคานะคะ ข้อห้าค่ะ เราจะทำงบทดลองค่ะ หลังปรับปรุงรายการนะคะ เราทำงบทดลองก่อนปรับปรุงแล้ว เราทำงบทดลองหลังปรับปรุงหลังจากปรับปรุงรายการนะคะ แล้วเราจะทำการปิดบัญชีนะคะ ฉะนั้นเวลาเราปิดบัญชีอะค่ะ เราจะปิดแค่นะคะ ปิดแค่หมวดสี่ค่ะ ปิดเฉพาะรายได้ และปิดเฉพาะค่าใช้จ่ายค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะหาในเรื่องของกำไรในปีนี้ว่าดำเนินงานมาเนี่ยค่ะ เรามีกำไรเท่าไหร่นะคะ จะได้เป็นกำไรสุทธิประจำปี หมวดหนึ่ง หมวดสินทรัพย์ หมวดหนี้สิน หมวดส่วนของเจ้าของ เราไม่มีการปิดบัญชี เพราะเราถือว่าเป็นบัญชีถาวร มันจะคงอยู่ตลอดไปจนกว่าเราคิดว่าเราจะปิดกิจการ ฉะนั้นเราจึงไม่ปิดบัญชีในหมวดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เพราะปีหน้าคุณก็ต้องเอาไปใช้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะทำงบทดลองหลังปิดบัญชี นะคะ หลังปิดบัญชี พอเราทำงบทดลองหลังปิดบัญชีอะค่ะ มันจะมีแค่หมวดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของและรายได้กับค่าใช้จ่ายมันก็จะหายไป หลังจากนั้นคุณจะทำอะไรคะ ทำงบการเงิน ซึ่งงบการเงินนะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้า งบด้วยกันนะคะ ห้า งบด้วยกัน งบแรกคืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะ งบแรกคืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ เป็นงบที่อะไรคะ งบที่แสดงว่ากิจการเนี่ยค่ะมีรายได้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ปีนี้กิจการมีกำไรเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะไปทำงบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ งบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ เป็นงบที่แสดงว่า วันนั้นนะคะ ณ วันนั้นกิจการมีรายได้มี ขอโทษค่ะ ณ วันนั้นกิจการมีสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำอะไรคะ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้น งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ว่าปีนี้ค่ะ สรุปแล้วเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ กิจการเนี่ยค่ะ ส่วนของเจ้าของเนี่ยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง มีการจ่ายเงินปันผลไหม มีกำไรไหม หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำงบกระแสเงินสดค่ะ เพื่อดูว่ากิจการเนี่ยค่ะ มี เงินสดรับ เงินสดจ่ายอะไรบ้างนะคะ กระแสเงินสดนะคะ แล้วห้าเราจะทำหมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ การทำหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ ก็จะเป็น งบการเงินก็จะเป็นการบอกว่า กิจการนะคะ ใช้นโยบายอะไรบ้างในการทำบัญชีนะคะ เพราะว่ามาตรฐานการบัญชีให้เราให้ทางเลือกในการเลือกที่จะปฏิบัติในการทำบัญชีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้คิดค่าเสื่อมตามวิธีเส้นตรงหรือวิธีอื่นๆ หรือวิธีการ คิดในเรื่องของสินค้าคงเหลือ มีการตีราคามูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์หรือเปล่านะคะ มันก็จะบอกมาในหมายเหตุประกอบงบการเงิน นี่คือวงจรบัญชีนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่พวกคุณต้องรู้นะคะ ก็คืองวดบัญชีหรือปีการเงินนะคะ งวดบัญชีหรือปีการเงินต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการจัดทำงบการเงินก็คือเพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินนะคะ ผู้ที่ต้องการใช้งบการเงินนำข้อมูลไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจ เช่นใครบ้าง อ่ะ เจ้าหนี้ธนาคาร ก่อนที่เขาจะปล่อยกู้ค่ะ เขาก็อยากจะดูงบการเงินก่อนว่าปีหน้าเนี่ยกิจการเนี่ยค่ะมีนโยบายหรือมีแผนการดำเนินงานใหม่ๆไหม มีแหล่งรายได้อะไรบ้าง ถ้ากู้ไปแล้วจะได้เงินคืนไหม หรือนักลงทุนก็จะดูว่ากิจการเนี่ยค่ะ ถ้าเราลงทุนในกิจการนี้จะได้เงินปันผลไหม ราคาหุ้นจะเป็นยังไงนะ แม้แต่พนักงานจะเข้าไปทำงานในกิจการนี้ก็จะต้องดูงบการเงิน บางคนเขาก็จะดูงบการเงินเพื่อเขาจะดูว่า เฮ้ย บริษัทเนี้ยเขาจะฝากชีวิตไหม มั่นคงไหมนะคะ มีการจ่ายเงินปันผลยังไง มีนโยบายส่งเสริม เอ่อ พนักงานอย่างไรบ้างนะคะ หรือแม้แต่ชุมชนรอบข้าง เขาก็อยากรู้ว่ากิจการนี้มาตั้งในชุมชนเขาเนี่ยมาทำอะไร จะส่งผลดีผลเสียอะไรบ้างกับกิจการเขา นี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดทำงบการเงินเพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียค่ะ เขาเรียกว่า stakeholder นะคะ ใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า นะคะ ในการทำบัญชีอะค่ะนะคะ เราจะสรุปผลการดำเนินงานนะคะ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่างวดบัญชีนะคะ งวดบัญชี ซึ่งแต่ละกิจการนะคะ เขาก็จะมีทำการจัดทำงบการเงินที่แตกต่างกัน อย่างเช่นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ เขาจะทำทุกไตรมาส คำว่าทุกไตรมาสคืออะไร หนึ่งไตรมาสอะค่ะ มีสามเดือน ฉะนั้น หนึ่งปีมีกี่เท่าไหร่คะ มีกี่ไตรมาสก็มีสี่ไตรมาส เขาจะต้องทำงบการเงิน สี่ ไตรมาส นำส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์นะคะ ส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์ แล้วทำงบส่งงบปลายปีด้วยนะคะ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะลงทุนซื้อหุ้นนะคะ เพราะว่าการที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ สามารถระดมทุนจากนักลงทุนได้ ฉะนั้นถ้าเกิดข้อมูลไม่โปร่งใสหรือนักลงทุนไม่ได้ข้อมูลที่เอ่อเพียงพอกับการตัดสินใจก็จะมีผลกระทบกับวงกว้างนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจธนาคาร ธุรกิจธนาคารนะคะ จะต้องนำส่งงบให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ทุกๆหกเดือนค่ะ เขาเรียกว่างวดครึ่งปี แต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัดหรือนิติบุคคลธรรมดานะคะ เราจะทำงบการเงินปีละครั้งค่ะ นำส่งให้กับกระทรวงพาณิชย์นะคะ นี่คืองวดบัญชีนะคะ งวดบัญชีเนาะ ต่อมาค่ะ ผังบัญชีค่ะ อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันไปว่าผังบัญชีเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะคะ บัญชีมีสิน มี มีห้าหมวด มีสินทรัพย์ หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งปกติอะค่ะ เลขที่บัญชีอะค่ะ อ่ะ เราจะมีการกำหนดเลขที่บัญชี โดยสินทรัพย์อะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะกำหนดให้เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนำหน้าเลย แล้วมีสินทรัพย์อะไรบ้าง เช่นมีเงินสดอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ หมวดหนี้สินค่ะ เราก็จะแทนเป็นเลขสองค่ะ สัญลักษณ์ของหมวดหนี้สินก็จะแทนเป็นเลขสอง ต่อมาค่ะ ส่วนของเจ้าของค่ะ ส่วนของเจ้าของเนี่ยค่ะ เป็นหมวดที่สาม เราจะให้เป็นหมวดที่สามนะคะ เราก็จะนำหน้าด้วยสาม สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง ไปนะคะ สี่ค่ะ คือหมวดรายได้ค่ะ เราก็จะให้เป็นส่วน ถ้าเกิดเป็นธุรกิจ เราก็จะให้แบบเป็นรายได้จากการขาย สี่ศูนย์หนึ่ง รายได้อื่นๆ สี่ศูนย์สอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับกิจการกำหนดนะคะ ต่อมาค่ะ หมวดสุดท้ายค่ะ หมวดค่าใช้จ่ายค่ะ กิจการก็จะให้เป็นเลขห้าค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายเป็นอะไร ต้นทุนขายเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการกำหนดของกิจการ ซึ่งต้องบอกว่าเลขของแต่ อ่า เขาเรียกว่าเลขที่บัญชีของแต่ละกิจการนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขนาดของกิจการ ยิ่งกิจการมีขนาดใหญ่นะคะ ตัวเลขหรือผังบัญชีก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยตามจำนวนสินทรัพย์นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ วันนี้เราจะทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป Journal General แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักหน้าตาเขาก่อนนะคะ สมุดรายวันทั่วไปเราจะทำการบันทึกบัญชีเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่เราทำการวิเคราะห์ไปแล้วนะคะ ซึ่งหน้าตาเขาก็จะเป็นวันที่ เขาจะมีวันที่ว่า เฮ้ย คุณเกิดรายการวันที่เท่าไหร่ รายการอะไรนะคะ มีเดบิต มีเครดิตอะไร เลขที่บัญชีเท่าไหร่ เดบิตเงินเท่าไหร่ และเครดิตเงินออกไปเท่าไหร่นะคะ เดบิตอะไร เครดิตอะไร นี่คือหน้าตาของสมุดรายวันทั่วไป เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการวิเคราะห์รายการค้ากันนะคะ และบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนะคะ รายการค้าของบริษัทจามจุรีจำกัดในสมุดรายวันทั่วไป อันนี้ขอใช้ฟอร์มแล้วก็ขอใช้โจทย์คนละครึ่งเลยเนาะ เพื่อจะได้เห็นโจทย์แล้วก็วิเคราะห์รายการบันทึกบัญชีอย่างเด่นชัดให้พวกคุณได้เห็นนะคะว่าอ่ะตกลงเราบันทึกยังไงนะคะ แล้วขออนุญาตกำหนดเลขที่บัญชีให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละกิจการก็จะมีเลขที่บัญชีที่แตกต่างกันออกไปเนาะ มกราวันที่หนึ่งค่ะ กิจการออกจำหน่ายหุ้นสามัญค่ะ ได้รับเงินสด อ่า จำนวน สามล้านบาท อ่ะ นะคะ เราได้อะไร เราได้เงินสด เงินสดเป็นอะไรคะ เงินสดเนี่ยเป็นอะไร เงินสดเป็นสินทรัพย์ อ่า ขอใช้เป็นตัว A นะคะ เราได้ A นะคะ เราได้ A A เขาเพิ่ม ฉะนั้นเขาเพิ่มทางด้านเดบิต อ่ะ นะคะ แต่เรา เรา แล้วเป็นยังไงคะ ส่วนของเจ้าของก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ หุ้นสามัญเนี่ยนะคะ หุ้นสามัญเนี่ยเป็นส่วนของเจ้าของ ใช้ตัว E นะคะ ใช้ตัว E เนาะ Equity นะคะ ก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่ส่วนของเจ้าของถ้าเพิ่มขึ้นจะเพิ่มทางด้านเครดิต หลังจากที่เราทำการวิเคราะห์และเราทำการบันทึกบัญชี ฉะนั้นเนี่ยเงินสดเพิ่ม เงินสดเป็นสินทรัพย์ ฉะนั้นเราชิด ชิด ชิดไว้ก่อนนะคะ ชิดเส้นไว้ก่อน อ่า เงินสดนะคะ เงินสดนะ เท่าไหร่ล่ะนะคะ ที่ สามล้าน อ่ะ แล้วเราเครดิตอะไร เราเครดิตทุนหุ้นสามัญนะคะ เพราะว่าเราได้เงินจากการที่ลูกค้าค่ะ ผู้ลงทุนนักลงทุนมาทำการซื้อหุ้นสามัญของกิจการนะคะ ฉะนั้นเยื้องไปนิดนึงนะคะ ของเครดิตเนาะ เครดิตทุนหุ้นสามัญ ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ สามล้านนะคะ ที่ สามล้าน อ่ะ ที่ สามล้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รายการแรกนะคะ ต่อมาค่ะ วันที่หนึ่งอีก กิจการเป็นไงคะ กู้ยืมเงินจากใครคะ จากธนาคาร จำนวน สองล้านบาท ธนาคารเขาบอกเขาขอคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละหกนะ กำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่หนึ่งมกราคม ฉะนั้นวันนี้เรากู้เงินเราได้อะไรคะ เราก็ได้เงินสดอีกค่ะ อ่า เงินสดเราเพิ่ม เงินสดเป็น asset นะ เงินสดเป็น asset นะคะ asset เราเพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิต แล้วอะไรคะ เจ้าหนี้ค่ะ อ่า หนี้สินเป็นไงคะ หนี้สินเราเนี่ยค่ะ เงินกู้เราเนี่ยค่ะ อ่า นะคะ เงินกู้เนี่ย เงินกู้เนี่ยเป็นอะไรคะ เป็น liability liability เราก็เพิ่มค่ะ เพิ่มทางไหน เพิ่มทางด้านเครดิตนั่นเอง นะ พอเราวิเคราะห์รายการค้าเสร็จแล้ว เราก็มาเดบิตเลยค่ะ เดบิตเงินสด เงินสดเราเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่ล่ะ เราไปกู้มาสองล้าน เงินก็เพิ่มที่สองล้าน เครดิตอะไรคะ เครดิตเงินกู้ค่ะ เงินกู้ใคร เงินกู้ธนาคารค่ะ อ่า จำนวนเท่าไหร่ สองล้านค่ะ เดี๋ยวเรามากำหนดเลขที่บัญชีทีหลังเนาะ จริงๆต้องกำหนดไปเลยแหละ แต่เดี๋ยวเรามาทำทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เรามีการซื้อสินค้าค่ะ อ่า จำนวน ห้าแสน บาท สินค้าเป็นไงคะ ซื้อเป็นเงินเชื่อค่ะ เราไม่ได้เงิน ขอโทษค่ะ เราไม่ได้จ่ายเงินเนาะ เราซื้อสินค้านะ เราได้อะไร เราได้สินค้าค่ะ สินค้าเป็นอะไรคะ สินค้าเป็น asset ค่ะ asset เพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิต แต่เราไม่ได้จ่ายเงิน ฉะนั้นเป็นยังไงคะ เจ้าหนี้การค้า เราก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เจ้าหนี้การค้าก็เพิ่มทางด้านไหน ด้านเครดิต ฉะนั้นเราเดบิตอะไร เดบิตสินค้าคงเหลือ เครดิตเจ้าหนี้การค้าค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ ห้าแสน ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ รายการต่อมา เรามีการขายสินค้าค่ะ ขายสินค้าให้ใครคะ ให้กับลูกค้าเป็นเงินเชื่อค่ะ แสดงว่าการขายครั้งนี้เราได้เงินไหม ไม่ได้เงินนะคะ การขายครั้งนี้เราไม่ได้เงิน ฉะนั้นอะไรเพิ่มคะ เราไม่ได้เงิน แต่เราตั้งเขาเป็นลูกหนี้การค้าค่ะ ลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าเป็น asset ค่ะ asset เพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิต ลูกหนี้เกิดจากอะไร เกิดจากการขายค่ะ ขายสินค้า ขายเป็นตัว revenue เนาะ revenue เพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน ทางด้านเครดิตค่ะ ฉะนั้นเราก็จะมาเดบิตเลยนะ เดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ เครดิตขายค่ะ อ่ะ ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ทำให้ดูทีละสเต็ปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราขายสินค้า เรามีต้นทุนของสินค้าที่ขายนะคะ เราก็บันทึกต้นทุนขายด้วยนะ เราก็จะบันทึกต้นทุนของสินค้าที่ขายเนี่ยค่ะ ต้นทุนขายอยู่ในหมวดใครคะ ในหมวดค่าใช้จ่าย ขอใช้ expense อี เอ็กซ์ นะ มันจะได้ไม่ติด ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ เอ่อ ซ้ำกับหมวด Equity นะคะ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราเพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิต แล้วเราเสียอะไรคะ เสียสินค้าคงเหลือให้กับลูกค้าไป สินค้าคงเหลือนี่มันออกจากกิจการแล้วนะ ฉะนั้นสินค้าคงเหลือเป็น asset asset เราลดลดลง ลดลงทางด้านเครดิตนั่นเอง ฉะนั้นเราเดบิตอะไร เดบิตต้นทุนขาย เครดิตสินค้าคงเหลือ เวลาให้เรา เวลาเราคิดอะค่ะ อยากให้เราคิดว่าเราได้อะไรและเราเสียอะไร และไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นทางบัญชีอยู่หมวดไหน เราเสียอยู่หมวดไหนนะคะ อ่า อันนี้ สามแสนห้าหมื่น คุณก็บันทึก สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อมาค่ะ คุณมีการจ่ายชำระหนี้ค่ะ จ่ายชำระหนี้อะไรลดลงคะ จ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ เราจ่ายชำระหนี้ เราเอาหนี้สินเราเป็นยังไงคะ หนี้สินเราก็ลดลง อ่า เจ้าหนี้การค้าก็ลดลง ถูกไหมคะ จ่ายชำระหนี้ เจ้าหนี้การค้าต้องลดลง ฉะนั้นเจ้าหนี้การค้าเป็นหมวดอะไรคะ หมวด liability นะคะ เป็นหมวดหนี้สินนะ เจ้าหนี้การค้าลดลง ลดลงทางด้านเดบิต เราเอาอะไรไปจ่ายล่ะ เราเอาเงินสดไปจ่ายค่ะ ฉะนั้นเงินสดเป็นอะไร เป็น asset ค่ะ asset เราก็ลดลง ลดลงทางด้านไหน ด้านเครดิต เวลาเราบันทึกบัญชี เราจะบันทึกบัญชีด้านเดบิตก่อนเนาะ ไม่ใช่บันทึกบัญชีด้านเครดิตก่อนนะคะ อ่ะ ฉะนั้นเราเดบิตอะไร เดบิตเจ้าหนี้การค้า เครดิตเงินสดออกไปค่ะ จ่ายชำระหนี้เท่าไหร่ล่ะ จ่ายชำระหนี้ ห้าแสน บาท ก็บันทึกที่ ห้าแสน นะคะ เงินคุณก็จะลดลง ห้าแสน เจ้าหนี้คุณก็จะลดลง ห้าแสน นะคะ ต่อมาค่ะ คุณจ่ายค่าเบี้ยประกันค่ะ สำหรับ หนึ่ง ปี ถามว่าไอ้ค่าเบี้ยประกันสำหรับ หนึ่ง ปี ณ วันนี้คุณได้ใช้บริการหรือยัง ยังค่ะ ฉะนั้นเนี่ยค่าเบี้ยประกันเนี้ยค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นสินทรัพย์ค่ะ ประกัน เพราะเราเป็นไงคะ เราจ่ายล่วงหน้าไปก่อน ฉะนั้นมันเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เราก็ต้องเพิ่มขึ้นทางด้านเดบิต แต่คุณเสียอะไรคะ คุณเสียเงินสดค่ะ สำหรับการเอาไปจ่ายค่าเบี้ยประกัน เงินสดก็เป็น asset ค่ะ asset ลด ลดทางด้านเครดิต ฉะนั้นเราจะเดบิตอะไรคะ เดบิตค่าเบี้ยประกันภัย จ่ายล่วงหน้า อ่า นะคะ จ่ายล่วงหน้า เพราะว่าเราอะยังไม่ได้ใช้บริการมัน advance ไปก่อนนะคะ อ่ะ เครดิตเงินสดนะคะ ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท โอเค ต่อมาค่ะ วันที่กรกฎาคมวันที่ สามสิบเอ็ด คุณทำอะไร คุณจ่ายเงินเดือนพนักงานค่ะ อ่ะ จ่ายเงินเดือนนะ เงินเดือนพนักงาน เงินเดือน เงินเดือนเป็นอะไรคะ เป็น expense ค่ะ ฉะนั้น expense คุณเพิ่มค่ะ นะคะ เพิ่มทางด้านเดบิต คุณเอาอะไรไปจ่ายล่ะ คุณก็เอาเงินสดไปจ่าย เงินสดเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็น asset ค่ะ asset คุณก็ลด ลดทางด้านเครดิต ฉะนั้นคุณเดบิตอะไรคะ เดบิตเงินเดือน เครดิตเงินสดออกไป ตามจำนวนเงินที่คุณจ่ายเลยค่ะ เท่าไหร่คะ คุณจ่ายไป หนึ่งแสน บาท ต่อมาค่ะ ลูกหนี้ค่ะ ลูกหนี้เนี่ยค่ะ เรามีการจ่ายชำระเงินให้กับค่า ขอโทษนะคะ ลูก ลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ลูกหนี้เนาะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ จ่ายชำระค่าบริการล่วงหน้า คำว่าจ่ายค่าชำระค่าบริการล่วงหน้าเนี่ย เราได้ให้บริการลูกค้าหรือยัง ยังค่ะ ยังไม่ได้ให้บริการลูกค้า ฉะนั้นเนี่ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการรับชำระค่าบริการล่วงหน้าของลูกค้าค่ะ เราบันทึกเป็นหนี้สินเนาะ เพราะเรายังไม่ได้ให้บริการนะคะ ฉะนั้นเราได้อะไรล่ะ เราก็ได้เงิน เพราะลูกค้าเอาเงินมาให้เราก่อนเนาะ เงินสดเราก็เป็น asset asset เราเพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน เพิ่มทางด้าน เดบิต นะคะ แต่หนี้สินของเราก็เพิ่มเช่นกันนะคะ รายได้เราก็เพิ่มเหมือนกัน แต่รายได้เป็นอะไรคะ เป็น equity นะ ขอโทษ เป็น liability เนาะ เป็น liability liability เราก็เพิ่มทางด้านเครดิตนะคะ ฉะนั้นเราเดบิตเงินสดค่ะ เครดิตอะไรคะ รายได้ค่ะ แต่เราต้องเพิ่มนิดนึง เพิ่มคำว่ารับล่วงหน้าไปนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ให้บริการ จะได้บ่งบอกได้ว่า อ๋อ เป็นรายได้รับล่วงหน้าอยู่หมวดหนี้สินนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เราก็บันทึกที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ต่อมาค่ะ คุณซื้อวัสดุสำนักงานค่ะ จ่ายชำระทันที แสดงว่าอะไรคะ คุณได้อะไร ได้วัสดุสำนักงานมา อ่า วัสดุสำนักงานเป็นอะไรคะ เป็น asset asset เพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิต แต่คุณจ่ายชำระทันที ฉะนั้นคุณสูญเสียเงินสดไป เงินสดอยู่หมวดไหน อยู่หมวด asset ค่ะ asset คุณก็ลดเหมือนกัน ลดลงทางด้านเครดิต ฉะนั้นคุณเดบิตอะไร เดบิตวัสดุสำนักงาน เครดิตเงินสดออกไป จำนวนเท่าไหร่ล่ะ หกหมื่น บาท คุณก็บันทึกที่ หกหมื่น บาท ต่อมาค่ะ ประกาศจ่ายและจ่ายปันผลทันที ฉะนั้นเราเดบิตอะไรนะคะ เงินปันผลจ่าย อ่า เราจ่าย เงินปันผลจ่าย เงินปันผลจ่าย เคยบอกไปแล้วว่าเงินปันผลจ่ายอยู่หมวดไหน หมวด Equity ส่วนของเจ้าของ แต่มันทำให้ส่วนของเจ้าของลดลง เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายนะคะ เอากำไรสะสมออกไปจ่ายให้กับหุ้นส่วนหรือนักลงทุนต่างๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเงินปันผลเนี่ยค่ะ ทำให้ส่วนของเจ้าของลดลง ลดลงทางด้านไหนล่ะ เดบิตนั่นเอง คุณเอาอะไรไปจ่าย เอาเงินสดไปจ่ายนะคะ เอาเงินสดไปจ่าย ซึ่งเงินสดอยู่หมวด Asset Asset ก็ลด ลดทางด้านเครดิต ฉันเดบิตอะไรคะ เดบิตเงินปันผลจ่าย หรือคุณจะใช้คำว่าเงินปันผลเฉยๆก็ได้ แล้วเครดิตอะไร เครดิตเงินสดออกไป ที่จำนวนเงิน สี่หมื่น บาทนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปกำหนดเลขที่บัญชีกันนะคะ อย่างเช่นเงินสด เงินสดเนี่ยค่ะ อยู่หมวดสินทรัพย์ ฉะนั้นให้เป็นเลขหนึ่งนะคะ อาจจะใช้ ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วกิจการต้องมีเลขข้างหลังเยอะเนาะ ศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งก็คือเป็นหมวด เป็นตัวที่หนึ่งของหมวดสินทรัพย์นะคะ ส่วนทุนหุ้นสามัญเนี่ยค่ะ อยู่หมวดไหนนะคะ อยู่หมวดสามค่ะ ฉะนั้นเป็นตัวแรกก็ให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ไป เงินสดอีกแล้วก็ใช้เลขเดิม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เงินกู้ธนาคารใช้เลขสอง แต่เนื่องจากว่าหนี้สินนะคะ มีหนี้สินหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียน ฉะนั้นหนี้สินหมุนเวียนอาจจะเป็น สองศูนย์ หนี้สินไม่หมุนเวียนอาจจะเป็น สองหนึ่ง ฉะนั้นอันนี้เป็นไม่หมุนเวียนแล้ว เพราะมันเป็นระยะยาวเนาะ ฉะนั้นให้เป็นเลขหนึ่ง แยกระหว่างหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียน แล้วเป็นตัวที่หนึ่ง เราก็ใส่หนึ่ง สินค้าคงเหลือค่ะ อาจจะให้เป็น หนึ่งศูนย์สาม หนึ่ง สินค้าคงเหลือเป็นหมวดสินทรัพย์ ศูนย์ เป็นตัวที่สาม เพราะว่าเราอาจจะมีลูกหนี้การค้านะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เจ้าหนี้การค้าค่ะ อยู่หมวดสิน หนี้สิน อ่ะ ให้เลขสอง เป็นหนี้สินหมุนเวียนใส่ศูนย์ เห็นไหม ถ้าคุณดูนะ ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า ศูนย์ กับเลขหนึ่ง แยกหมวดออกมานะคะ ก็จะเป็น สองศูนย์หนึ่ง นั่นเอง ต่อมาค่ะ ลูกหนี้การค้าค่ะ เป็นสินทรัพย์ ฉะนั้นให้เป็นหมวดหนึ่ง ตัวที่เท่าไหร่ล่ะ อ่ะ เราเว้นไว้แล้ว หนึ่งศูนย์สอง นะคะ เราใช้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม ไปแล้วนะ ทีนี้ขายค่ะ ขายอยู่หมวดอะไร หมวดสี่ค่ะ ฉะนั้นใช้สี่ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ สี่ศูนย์หนึ่ง ต้นทุนขายค่ะ ให้เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วกันเนาะ อยู่หมวดค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะ สินค้าคงเหลือเรากำหนดไว้แล้ว หนึ่งศูนย์สาม ก็ใช้ตัวเดิม เจ้าหนี้การค้าอยู่ สองศูนย์หนึ่ง ก็ใช้ตัวเดิม เงินสดก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช้ตัวเดิม ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้า ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปแล้ว แต่เรายังไม่ใช้บริการ ฉันเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรคะ เป็นสินทรัพย์ ฉะนั้นใช้หนึ่ง แต่ศูนย์อะไรล่ะ อ๋อ ใช้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปแล้ว หนึ่งศูนย์สอง ไปแล้ว หนึ่งศูนย์สาม ไปแล้ว อ่ะ ก็เป็น หนึ่งศูนย์สี่ ไปแล้วกันนะคะ เงินสดก็เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เงินเดือนล่ะ อ่ะ อยู่หมวดห้า เป็นหมวดค่าใช้จ่าย ใช้ ศูนย์หนึ่ง ไปแล้ว ใช้ ศูนย์สอง นะคะ ต่อมาค่ะ เงินสดก็เป็น หนึ่งศู ศูนย์หนึ่ง นะคะสองตัวเลย รายได้รับล่วงหน้าอยู่หมวดหนี้สินใช้หมวดเลขสองเป็นหนี้สินหมุนเวียนเพราะว่าเขาชำระภายในหกเดือนเนาะ ชำระล่วงหน้ามาหกเดือนฉะนั้นก็สองศูนย์สองเพราะสองศูนย์หนึ่งใช้ไปแล้วนะคะต่อมาค่ะวัสดุสำนักงานวัสดุสำนักงานเคยบอกแล้วว่าเป็นใช้แล้วหมดไปฉะนั้นมันจะอยู่ในหมวด สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะฉะนั้นเป็นหนึ่งศูนย์ห้า เงินสดเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่ง แล้วอะไรคะเงินปันผลจ่ายนะคะเงินปันผลจ่ายนะคะเป็นตัวลดยอดของเอ่อ ส่วนของเจ้าของฉะนั้นส่วนของเจ้าของอยู่หมวดสามอาจจะใช้เป็นสามศูนย์สามไปนะคะแล้วก็เงินสดเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะอ่ะนะคะวันนี้เราก็จบในเรื่องของการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป ก็หวังว่าสิ่งที่ อธิบายไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะฉะนั้นเนี่ยเอกสารเนี่ยก็ปรับปรุงมาจากหนังสือเนาะถ้าใครอยากจะซื้อหนังสือติดตามหนังสือก็ไปดูได้นะคะก็คือบัญชีการเงินเนาะของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดวงสมรอรพิมนะคะ อรพินนะคะก็ไปติดตาม ดูได้เนาะไปติดตามซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะโอเคค่ะวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะเอกสารอยากโหลดไปโหลดในเพจบัญชีได้นะคะแล้วก็เอามานั่งดูคลิปจะได้มีเอกสารจดไปได้เนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพบกันใหม่กับเอ่อแยกประเภททั่วไปเนาะแยกประเภทนะคะแยกประเภทเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ